โอเคครับ อันดับแรกเราต้องทำการโหลดตัว Ignition กันก่อน สามารถที่จะเปิดตัวเบราว์เซอร์แล้วก็ Search ไปที่ Ignition Download ได้เลย ดาวน์โหลด Ignition by Inductive Automation นะครับ ทำไมเราถึงเลือก Ignition เพื่อที่จะมาใช้สำหรับงานนี้ ตัว Ignition เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่สามารถเอามาสร้าง Unified Namespace หรือ UNS ได้ จริงๆมีเทคโนโลยีอื่น แต่เพราะว่าตัว Ignition เนี่ยจะมีฟรีดาวน์โหลด ฟรี trial ทุกคนสามารถที่จะ develop application สร้าง UNS ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องจ่ายค่า license ก็ต่อเมื่อเราถึงเวลาพร้อมที่จะเข้า Production แล้วเท่านั้น ก็คือเรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราสามารถเอามาโชว์ให้เห็นแล้วก็มาแสดงให้ดูได้ ก่อนที่เราจะต้องชำระเงินสักบาทเดียว เราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาได้เลยด้วยปุ่มนี้นะครับ จริงๆมีเวอร์ชันอื่นด้วยก็คือเป็น Linux Mac หรือ Docker ก็ได้ เรียกว่าคุณจะใช้ Operating System อะไรก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้ได้ นี้เดี๋ยวผมกดดาวน์โหลดตัว Ignition กรอกฟอร์มสักครู่ แล้วหลังจากกรอกฟอร์มเสร็จแล้วสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลย พอเรากดดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเราสามารถ install ได้ เดี๋ยวรอสักครู่